อู้ อันนี้มันร่างอัปเกรดแล้วนี่ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับโลกคู่ขนานหรือ Multiverse Skibidi Toilet ของคุณ dom studio EP ที่ 8 มีการปล่อยมาได้ 2-3 วันแล้ว แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสในการทำ reaction เลยนั่นเอง วันนี้พอจะมีเวลาว่างครับ เราจะมาทำ reaction EP ที่ 8 ของคุณ dom studio กัน ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้ว เราจะได้เห็นฐานบัญชาการของเผ่า clock man มีการเปิดตัวละครใหม่อย่าง Clock Woman และปิดท้ายด้วยข้อความที่บอกว่า titan clock man ถูกจับตัวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าใน EP ที่ 8 จะมีการเดินเนื้อเรื่องยังไง และจะมีใครไปช่วยทางด้านของ titan clock man ได้หรือเปล่า และถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย อ๋อมาจับหัวชักโครกมาเค้นความจริง อู้ คือย่างสดเลยเหรอ อู้ แล้วคือย้อนเวลากลับมาเผาใหม่อะนะ อย่างปากแข็งอย่างปากแข็ง โอ้ยอย่างโหดว่ะ clock man นี่คือวิธีการทรมานของพวก clock man เหรอ <laughs> สุดท้ายมันก็ต้องยอม เอาละ ได้ข้อมูลสำคัญมาละ อู้ คือเผาทิ้งเลยเหรอ เขาบอกว่าได้ตำแหน่งฐานที่มั่นของพวก Skibidi Toilet แล้วนะ ลา TV Man ส่องภาพให้เห็น อุ้ยใบเลื่อย ล็อกเก็ตเหรอ ปุ้มไปหนึ่งที titan speaker man อุ้ย อันนี้มันร่างอัปเกรดแล้วนี่ ใช่ไหมมันมีปืนคู่แล้วอะ แล้วลำโพงหมดจะเยอะขึ้น ไอ้ปรสิตมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าของ dom studio ก็มีไอตัวทรานส์ฟอร์เมอร์อะ เฮ้ย เผ่าใหม่เหรอ เชด drill man ไอพวกหัวสว่าน แปลว่าตัวนั้นต้องเป็น titan drill man แน่ๆ เตรียมความพร้อมเพื่อภารกิจต่อไปในการช่วยเหลือ เราน่าจะต้องไปช่วยทางน่าจะเป็นทางด้านของ titan speaker man นี่แหละไปช่วยทางด้านของ titan clock man เชดมีเผ่าใหม่มาว่ะ และเหมือนเช่นเคยครับ หลังจากที่เราดูคลิปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดใน EP ที่ 8 ของคุณ dom studio กัน ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างฮะ เริ่มต้น EP ที่ 8 จะเป็นฉากห้องสืบสวนในสำนักงานใหญ่ของเผ่า clock man ซึ่งจะมี Skibidi Toilet 1ตัวถูกจับมาเค้นเพื่อหาตำแหน่งฐานที่ตั้งของกลุ่ม Skibidi Toilet แต่เจ้าหัวชักโครกตัวนี้มันดื้อซะเหลือเกิน ไม่ยอมบอกตำแหน่งแถมยังถ่มน้ำลายใส่ clock man อีกด้วย จากนั้นก็กลายเป็นฉากสยอง เพราะเหล่า clock man นั้นเน้นทำไม่เน้นพูด จัดการเผาร่างชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเจ้าหัวชักโครกจอมดื้อตัวนี้ซะไม่เกรียม แถมยังย้อนเวลาเผาซ้ำๆย้อนไปย้อนมาเผาแล้วเผาอีก จนสุดท้ายเจ้าหัวชักโครกจอมดื้อตัวนี้ก็ทนไม่ไหว ยอมบอกตำแหน่งฐานที่ตั้งของกลุ่ม Skibidi Toilet เมื่อฝ่าย clock man ได้ข้อมูลมาแล้วก็ทำการค้นหาตำแหน่ง แต่ตอนที่ออกจากห้องสืบสวนนั้น ก็ยังไม่ลืมที่จะหันไปเผาร่างเด็กดื้อจอมถ่มน้ำลายตัวนี้ให้ตุยสลายหายไป ซึ่งฉากต่อเนื่องกันนี้ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ เราจะเจอโปสเตอร์เจ้าหัวชักโครกแม่เหล็กยักษ์ใน EP ที่ 5 แปะอยู่ที่ฝาผนัง เพื่อย้ำเตือนว่ามันคือตัวอันตราย และเวลาผ่านไปไม่นาน กุ๊กกู้ clock man ก็ได้พบตำแหน่งฐานที่มั่นของเหล่าหัวชักโครก จึงไม่รอช้าให้ลาร์ค TV man กระจายข่าวไปยังพันธมิตรทุกคน โดยฉากต่อมาเราจะเห็นเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายหัวชักโครกกับฝ่ายพันธมิตร ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นได้เลยว่ามุมมองของเรานั้น จะมีไม้ปั้มส้วมอยู่ด้วยกัน 2 อัน คล้ายๆกับที่ Plunger Cameraman ใช้ในจักรวาลหลักของคุณ DaFuqBoom ซึ่งช็อตนี้เราจะเห็นใครสักคนยืนส่องกล้องส่องทางไกลอยู่บนมุมตึก ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆก็มีความคล้ายคลึงกับ camera man อยู่พอสมควร แต่ชุดที่เขาใส่นั้นเป็นชุดสูทสีขาว หรือนี่อาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่อีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ และเราก็ได้เห็นการต่อสู้กันระหว่าง titan speaker man กับเจ้าหัวชักโครกผู้ไฟ ที่ยิงอัดเข้าใส่ แต่ titan speaker man ก็ไม่ได้สะทกสะท้าน เพราะมีการอัปเกรดอาวุธและชุดเกราะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากภาพจะเห็นได้เลยว่าปืนทั้งสองกระบอกมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ลำโพงด้านหลังก็มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นจาก EP ที่ 1 รวมถึงยังมีเกราะเหล็กมาปิดตรงบริเวณหน้าอกของ titan speaker man อีกด้วย จากนั้นเจ้าปรสิตก็พยายามที่จะควบคุม titan speaker man แต่ไม่สามารถเข้าสิงได้ จนถูก titan speaker man ยิงทิ้งไปอีกหนึ่งตัว ถัดมาเหมือนมีกองกำลังพยายามเข้ามาในพื้นที่ต่อสู้ด้วยการมุดดินเข้ามาทำให้ titan speaker man กำลังจะทำการยิงสกัดเอาไว้ แต่เหล่า clock man ได้มีการส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าเพิ่งยิง เพราะนี่คือฝ่ายพันธมิตรใหม่ของกลุ่มอาริอัน ซึ่งพวกเขานั้นก็คือเผ่าพันธุ์สวานที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่ใต้ดินได้ โดยจากคลิปนี้เรายังคงไม่เห็นความสามารถอะไรมากนัก แต่ที่แน่ๆเราจะเห็นตัวละคร 3-4 ตัวละครได้แก่ drill man ลาร์ค drill man และตัวที่อยู่ใต้ดินคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น titan drill man นั่นเอง จากนั้นฝ่ายพันธมิตรทุกคนก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนมาว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภารกิจต่อไป ซึ่งภารกิจนั้นก็คือภารกิจการช่วยเหลือ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดาผมคาดการณ์ว่าน่าจะเตรียมตัวจะไปช่วยทางด้านของ titan clock man นั่นเอง และนี่คือโลกคู่ขนาด Skibidi Toilet ของคุณ dom studio ใน EP ที่ 8 ฮะ บอกเลยว่ามีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าไปช่วย titan clock man แล้วนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ titan speaker man ก็ดี หรือจะมีทางด้านของเผ่าพันธุ์ใหม่ เป็น titan drill man เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าความสามารถของเขาจะเป็นอย่างไรนั่นเอง และก่อนจากลากันไป ใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ ใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel นั่นเองนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ปิ้ว